สวัสดีจ้าพี่น้องป้องไป สายสายง่ายแก่ๆสามโมงสี่โมงเช้านะคะเมื่อนี้เนาะ ยายบุญก็ ตื่นขึ้นได้กับมาละพี่น้อง เออหลังจากไปดูหมอลำเมื่อคืนนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย มวนซืนโฮเซลกันนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ยายบลก็จะ มายืดเส้นยืดสายเด้อบาทนี่พี่น้อง ยืดเส้นยืดสาย กินอะไรร้อนๆสักหน่อยนึงแล้วก็จะ อืมเหตุงานเหตุการณ์เจ้าของได้บาทนี่พี่น้อง เหตุงานเหตุการณ์เจ้าของได้บาทนี่ นี่พาชม บรรยากาศสวยๆอากาศดีๆ นกหนูฮ้องแซวแซว ผักที่บนกำลังงามบ่กำลังออกดงออกดอกพี่น้องเอ้ยระเบิง งามแล้วเด้อค่ะงามแล้ว อืม กินข้าวแล้วสิเฮ็ดหยังบัดนี้ กินข้าวแล้วก็สิ บ่มากินข้าวอีกว่าสิกินสุกี้ฮ้อนๆไหมพี่น้อง กินแล้วก็จะ ชำต้นไม้ก่อนนะคะมื้อนี้เพราะว่าปลาย่างเฮาย่างไว้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีปลาย่างมีปลาแดดเดียวไว้บริการกับลูกค้า เอฟ ซี เราเรียบร้อยแล้วนะคะบัดนี้เฮาก็เลยจะ อ่ามีเวลามาชำต้นไม้นะคะมีเวลาจะมาชำต้นไม้เด้อบัดนี้ อืมยายบงก็สิชำ จะชำอะไรวันนี้ วันนี้จะชำกุหลาบนะคะ จะชำกุหลาบกับ จะชำโป๊ยเซียนพี่น้อง จะชำกุหลาบกับโป๊ยเซียนนี่เด้โป๊ยเซียนเขาตัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งโป๊ยเซียนแคะและโป๊ยเซียนใหญ่ดอกสีชมพูแล้วก็สีขาวเอ้ยสีชมพูแล้วก็สีแดง เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะกินข้าวก่อนทุกคน ยายบนกินข้าวก่อนกิน ไอ้นั่นก่อนสิได้ทำงาน นะคะเราไม่ปล่อยเวลาให้ว่างโดยเปล่าประโยชน์นะคะทุกคน สีนี่สวยนะคะเป็นสีแดงแบบ ไม่ไม่แดงเป๊ะเท่าไหร่แต่ว่ามันแบบว่ามันมันมันแดงแบบ ละมุนละมุนยังไงดอกพี่น้องนี่ แต่ตัวนี้เขาจะเป็นแบบ ตัวนี้เขาจะเป็นแบบ ชมพูด่างๆนะคะชมพูอมเหลืองอมแดง สวย ก็จะพยายามตัดตอนกิ่งไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะคะให้ได้เยอะที่สุดน้อง ตัด กิ่งนี่เห็นปะ เนี่ยสวยมากเลยตัวนี้ เนาะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น เหลืองด่างเหลืองด่างแบบใดก็ไม่รู้พี่น้องนี่ตัวนี้จะเป็นเหลืองด่างแบบไหนก็ไม่รู้นี่ นี่สองต้นนี่พันธุ์เดียวกันนะคะสีแดงนี่ก็อีกพันหนึ่ง ทุกคน เนี่ย ก็จะพยายามชำไว้ให้เยอะให้ได้เยอะ ว่ายายบลมักพี่น้อง เออมีคนมาซื้อเขาก็ขายออกไป มีคนมาซื้อเราก็ขายออกไปนี่เห็นปะ อันนี้ที่ช้ำใบปีของปีที่แล้วนะประมาณอันนี้ได้ประมาณสิบเดือนแล้วเนี่ย สิบเดือนแล้วเด้อโมนี่พี่น้อง สิบเดือนแล้วนะคะพวกนี้ดอกใหญ่สวยมากพี่น้อง ดอกใหญ่ดอกงาม ถ้าเราได้ใส่ปุ๋ยเนาะเขาก็จะดอกใหญ่ดอกสวย นะอันนี้เป็นเฉพาะโปยเซียนนะคะทุกคน ไปยายบลพาไปนั่งกิน อันนั้นห่อนๆมีแห้งทองจักน้อยก่อนพี่น้อง อืม ไปนั่งกินแบบ มีแรงท้องสักหน่อยหนึ่งก่อนที่จะทำงาน อันนี้เป็น ชวนชมกำลังออกดอกหลายอยู่แล้วพี่น้องกำลังตูมเยอะแยะเลย นี่ กำลังตูมเยอะแยะแต่ว่ากับคนละ มันคนละพันคนละอย่างคือว่าแหละ นี่แต่ละช่อเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เขาจะไม่เหมือนกัน มามากินข้าวน้ำกัน กินไอ้นี่เห็นบ่ เนี่ยกินยายบุญพี่น้อง โอเคนะคะ โทรศัพท์ยายบุญนี่ถ่ายไปแน่มันจะดับพี่น้องเอ้ยไปเห็นหน้าเจ้าของหรอก ในตายเขาเปิดเพลงมันก็จะเข้าวิดีโอยายบุญเนี่ยติดลิขสิทธิ์บ่บุพี่น้องเอ้ย มามาเด้อกินน้ำกัน สุกี้ร้อนๆ สุกี้ร้อนๆจ้า กินแล้วก็จะไปเปลี่ยนเสื้อออกมันอากาศเริ่มจะร้อนขึ้นมาแน่แล้วล่ะ ก็จะได้เฮ็ดงานเจ้าของ อืม หมอลำตอดตา หมอลำตอดตาเมื่อคืนพี่น้อง ศิลปินผู้ไทย ปลาย่างมีปลาแดดเดียวมีน้ำพริกปลาทูมีนะคะปลาลาวงมีผ้าพันคอมีครีมมี ผู้ใดอยากได้แนวใดสั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละล่ะ
หืม
ตื่น
หมอลำตอด
โอ้ยหมอลำบ่ม่วนให้
มึงหอดไปอยู่เบิ่งเลยติดตอง
ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่ม ผมว่าชั่วโมงกับกันนี้มา
เบิ่งหอดตอนเขา เขาสิล้ำมาล่ะก็เลยพักกันนะ
อะไรกว่า
เบิ่งตอนที่ว่าเขาสิล้ำแหม คอนเสิร์ตเขาแล้วนะ ช่วงโชว์คอนเสิร์ตเขาแล้ว ก็เลยพากันกลับ อากาศมันหนาวเด้เบิกเดือกมาอยู่กลางทุ่งเนาะ หนาว มีงานบ่เนี่ย ฮะ งานอัดเฟียงอัดหยังบ่ ไปบุมกะ ไปบุมกะจะออกไปเมืองย่างคนละที่มัน เอาความไปส่งเขา แมงออกไปนะเหรอติ รถอัน เดนเซอร์หัวก็ไปบางหันสามคันรถบัส ก็มวนซ้ำนั่นล่ะหมอลำใหญ่น่ะ บัดนี้อันพวกที่ขอเพลงเขาขอเตยเขาเขาสิขอเขาก็บ่จัดให้แล้วเพราะว่ามันบ่แม่นในช่วงเตยเนาะ มันเป็นในช่วงโชว์เพลงที่เขาซ้อมมาแล้วนะ สิพากันไปขอให้แต่เขาเต้ยเต้ยแบบก่อนที่เจ้าของชอบมันบ่ได้เพราะว่าเขาซ้อม แดนเซอร์เขาซ้อมท่าเต้นซ้อมหยังมาแล้ว ขอเพลงมันต้องไปขอในช่วงเขาเต้ย พากันห่วงว่าขอเพลงเขาบ่ได้ เขาบ่เต้ยบ่ว่าบ่เต้ยแล้วมันอยู่ช่วงโชว์เขาอยู่นะ ช่วงโชว์คอนเสิร์ตเขาอยู่ไหม ก็เล่นดีอยู่ดอก วันนี้วันหวยออกเด้อตอง วันนี้วันรวยวันหวยออกพี่น้อง
เมื่อไหร่ที่สองสิ
ใช่ ซื้อลอตเตอรี่แบบยัง ซื้อใบสามใบได้เนี่ย ดอยวันพันปีโดนโดนจังสิซื้อน้ำเขาเธอหนึ่งพี่น้องโอ้ถือเรียกในแม่มาแรงถือลอตเตอรี่ถ้าถือแล้ววันที่หนึ่งนี่สลองเลยเขาปิด ปิดถนนเที่ยวนี่เลย <laughs> จ้างรถแห่มา มันพากันมักละให้รถแห่น่ะ นี่ถือรางวัลใหญ่ๆได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะพี่น้องเนาะ เอามือนี้มือรวยมือหวยออก อ่าต้อนรับปีใหม่คริสตศักราชสองพันยี่สิบห้านะคะพุทธศักราชสองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะวันนี้เป็นวันที่สองย่างเข้าปีใหม่นะคะก็ขอให้ สุผู้สุขคนนะคะขอให้ทุกๆคน อายุเย็นเป็นสุขไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนร่ำร่ำรวยรวยนะคะ อ่าคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็ อ่าใครทำธุรกิจการงานในใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะหน้าที่การงาน อ่าเจริญรุ่งเรือง ผู้ใดเป็น เป็นลูกน้องก็ให้ขยับเป็นเจ้านายนะคะผู้ใดเป็นเจ้านายอยู่แล้วก็ให้ใจดีกับลูกน้องก็ให้อ่าลำลำรวยๆนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อนะคะขอบคุณขอบคุณหลายๆทักทายกันนะคะพอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน